ก็อยากจะให้เมืองแม่สายเนี่ยเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมที่ทุกคนเนี่ยมีสิทธิในการแสดงความคิดเห็นอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์เป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขตอำเภอแม่สายอยู่ตะเข็บชายแดนอยู่เหนือสุดในจังหวัดเชียงราย ซึ่งโรงเรียนแม่สายมีความหลากหลายทางพหุวัฒนธรรม มีนักเรียนที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์เป็นจำนวนมากที่มีทางเชื้อชาติวัฒนธรรมทางภาษาที่แตกต่างกันไป ซึ่งนักเรียนมาจากเขตพื้นที่สูง เป็นนักเรียนพื้นเมือง เป็นนักเรียนที่เป็นชาวจีน เป็นนักเรียนที่มาจากพม่า
ครับกระบวนการเรียนรู้ที่วางไว้ในตัวของกิจกรรมแม่สายเมืองพหุวัฒนธรรมเนี่ยเราต้องการที่จะให้ชุมชนกับโรงเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการสร้างกิจกรรมเรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งผมก็ได้เอากระบวนการของ เอ็ม ไอ ดี แอล ซึ่งใช้มาตั้งแต่ปี สองพันหกสิบสอง เนี่ยครับมาเป็นตัวจับก่อนคือกิจกรรม เอ็ม ไอ ดี แอล ที่รู้เท่าทันสื่อ จากนั้นเนี่ยเมื่อเด็กได้เรียนรู้ในเบื้องต้นเกี่ยวกับเท่าทันสื่อแล้วเนี่ยครับเราจึงให้เด็กเพิ่มเติมไปเรียนรู้ในเรื่องของอัตลักษณ์กับความเป็นตัวตน โดยเสริมเข้าไปในตัวหลักสูตรกับกระบวนการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นในปีต่อๆไป ในปีนี้เนี่ยกระบวนการเรียนรู้เราจึงเอาชุมชน ซึ่งมีวัตถุดิบคือในเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรม ชาติพันธุ์วัฒนธรรมประเพณีหรือแม้แต่เศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่แม่สายเนี่ยมาเป็นตัวจับโดยให้ชุมชนเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วเด็กนักเรียนเนี่ยลงไปเรียนรู้ร่วมกับชุมชน ซึ่งมันทำให้เนี่ยกระบวนการเรียนรู้เนี่ยโรงเรียนกับชุมชนเนี่ยใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น และเด็กเนี่ยมีความภาคภูมิใจในความเป็นตัวตนหรือความเป็นอัตลักษณ์ และทำให้ชุมชนเห็นว่าโรงเรียนหรือสถานศึกษาหรือโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ของเราเนี่ยเห็นความสำคัญกับชุมชน และให้ชุมชนเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้และให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ ในส่วนนี้คือมันเป็นในส่วนของรายวิชาที่ผมวางไว้ก็คือวิชาการเป็นพลเมืองและวิชาพลเมืองรู้เท่าทันสื่อ ซึ่งมันไม่ใช่กิจกรรมหรือเป็นโครงการละ มันพลิกไปทำให้เราว่าวิชานี้จากเดิมที่เรามุ่งเน้นให้เด็กรู้เท่าทันสื่อเป็นลักษณะของกิจกรรมหรือโครงการชั่วคราว หรือเป็นกิจกรรมเพียงแค่หนึ่งภาคเรียน แต่กลับเป็นในรายวิชาซึ่งเด็กเนี่ยเรียนรู้มากยิ่งขึ้น และเด็กก็เข้าใจในกระบวนการ เอ็ม ไอ ดี แอล หรือกระบวนการรู้เท่าทันสื่อที่ใช้ชุมชนเป็นฐานมากยิ่งขึ้นครับ
เราก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ได้ ฝึกวิเคราะห์ปัญหาของแม่สายก็ทำให้เรารู้ว่าแม่สายเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง ได้เรียนรู้วิธีการทำสื่อให้น่าสนใจแล้วก็เพื่อที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดในพื้นที่ที่ตัวเองอยู่อาศัยค่ะ
เมื่อเรียนรู้ตัวเองแล้วเรียนรู้เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยครับมันทำให้เด็กเข้าใจว่าการจะเข้าไปอยู่สู่โลกภายนอกเนี่ยเด็กควรจะคิดยังไง หรือเข้าใจสิ่งเหล่านั้นที่สื่อพยายามสื่อสารมาหาเขาและเขาพร้อมที่จะรับมือกับสื่อทุกๆรูปแบบได้
อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าสิ่งของที่บรรพบุรุษสร้างไว้นะคะ เพื่อนำไปพัฒนาแล้วก็นำไปต่อยอดทั้งในเศรษฐกิจไทยแล้วก็เศรษฐกิจโลกค่ะ